ดูดวงความรักไฟล์ที่ ศูนย์ศูนย์สาม
ดูดวงความรัก
ตอน
ไฟล์ที่ ศูนย์ศูนย์สาม
คิดมากจนความรักพัง
ตอน คิดมากจนความรักพัง
นี่เป็นดวงหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องความรัก
นี่เป็นดวงหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องความรัก
ดาวคู่ครองคือดาวพฤหัสมากุมตัวเจ้าชะตาคือ
ดาวคู่ครองคือดาวพฤหัส
กุมลัคนา
มากุมตัวเจ้าชะตาคือ
แต่ดาวพฤหัสที่มากุมนี้มีตำแหน่งประ
กุมลัคนา แต่ดาวพฤหัสที่มากุมนี้
ประแปลว่าไม่ใช่ของของตัวเอง
มีตำแหน่งประ ประแปลว่าไม่ใช่ของของตัวเอง
หมายถึงว่า คู่ครองคนนี้
หมายถึงว่า
เมื่อมาอยู่กับเราแล้วในช่วงระยะเวลาหนึ่ง
คู่ครองคนนี้ เมื่อมาอยู่กับเราแล้วในช่วงระยะเวลาหนึ่ง
เมื่อถึงเวลาเขาก็จะจากไป
เมื่อถึงเวลาเขาก็จะจากไป
เสียชีวิตไป หรือเลิกรากันไป
เสียชีวิตไป
แล้วเขาก็ไปมีคนใหม่
หรือเลิกรากันไป แล้วเขาก็
อีกนัยยะหนึ่งคือ หากว่าในอนาคต
อีกนัยยะหนึ่งคือ
เรามีแฟนอีก
หากว่าในอนาคต
ก็จะเจอกับคนที่มีเจ้าของแล้ว
เรามีแฟนอีก ก็จะเจอกับคนที่มีเจ้าของแล้ว
มาคบกันลับๆ ได้เสียกันเร็วไวเพราะอะไรหรือ
มาคบกันลับๆได้เสียกันเร็วไว
ตัวยืนยันคือดาวพฤหัสที่เป็นประนี้
เพราะอะไร ตัวยืนยันคือดาวพฤหัส
เสียไปส่วนหนึ่งแล้ว
ที่เป็นประ เสียไปส่วนหนึ่งแล้ว
ดาวพฤหัสนี้ยังเสวยโจโรฤกษ์
ดาวพฤหัสนี้ยัง
เป็นฤกษ์ของคนใจร้อน
โจโรฤกษ์ เป็นฤกษ์ของคนใจร้อน
ใจเร็ว ปุ๊บปั๊บตกลงปลงใจกัน
ใจเร็ว
เหมือนโดนมนต์สะกด
ปุ๊บปั๊บตกลงปลงใจกัน
แถมดาวพฤหัสยังเสวยตรียางพิษอีกด้วย
แถมดาวพฤหัสยังเสวยตรียางพิษอีกด้วย
สามส่วนรวมกันก็บ่งบอกว่าไม่ดี
สามส่วนรวมกันก็บ่งบอกว่าไม่ดี
มีคู่ครองแล้วอยู่กันไม่ยืด
มีคู่ครองแล้วอยู่กัน
ยกระดับความเข้มข้นลงไปอีกได้ว่า
ยกระดับความเข้มข้นลงไปอีกได้ว่า
ไร้คู่แน่นอน หรือสักวันหนึ่งก็ต้องแยกทาง
ไร้คู่แน่นอน หรือสักวัน
หรือเป็นม่ายในอนาคต
ก็ต้องแยกทาง
ก็ตรงดาวมฤตยูคือตัวกระตุ้นให้แตกแยก
หรือเป็นม่าย ก็ตรงดาวมฤตยูคือตัวกระตุ้นให้แตกแยก
ทำลายล้างความสัมพันธ์
ทำลายล้างความสัมพันธ์
แถมดาวมฤตยูนี้ยังเสวยโจโรฤกษ์ตรียางพิษ
แถมดาวมฤตยูนี้ ยังเสวยโจโรฤกษ์ตรียางพิษ
อยู่ห่างดาวคู่ครองแค่คนละลูกนวางเอง
อยู่ห่างดาวคู่ครองแค่
แทบจะทับกันสนิททีเดียว
คนละลูกระหว่างเอง แทบจะทับกันสนิททีเดียว
ถ้าทับกันสนิทองศา คู่ครองอาจมีเหตุให้เสียชีวิตไป
ถ้าทับกันสนิทองศา คู่ครองอาจ
ในระหว่างที่อยู่กินกับเราก็ได้
ให้เสียชีวิตไป ในระหว่างที่อยู่กินกับเราก็ได้
ดาวมฤตยูนี้คือตัวทำลาย
ดาวมฤตยูนี้คือ
คู่ครอง ทำลายความรัก
คู่ครอง
ทำลายทุกสิ่งที่เพียรสร้างร่วมกันมานั่นเอง
ทำลายความรัก ทำลายทุกสิ่งที่เพียรสร้างร่วมกันมานั่น
เจาะลึกเข้าไปอีกในดาวมฤตยู
เจาะลึกเข้าไปอีกในดาวมฤตยู
หมายถึงอากาศธาตุ
หมายถึง
ความคิด
อากาศธาตุ
จินตนาการ
ความคิด
ความเพ้อฝัน
จินตนาการ
สิ่งที่ไม่มีตัวตนอยู่จริง
ความเพ้อฝัน สิ่งที่ไม่มีตัวตนอยู่
ถ้าดาวมฤตยูเสวยฤกษ์ดี
ถ้าดาวมฤตยูเสวยฤกษ์ดี
ก็มีส่วนช่วยพยุงอยู่บ้าง
ก็มีส่วนช่วยพยุงอยู่บ้าง
แต่นี่เสวยฤกษ์เสีย ตรียางพิษ
แต่นี่เสวยฤกษ์เสีย
จึงเป็นตัวหลอกหลอน
ตรียางพิษ
คอยบ่อนทำลาย
จึงเป็นตัวหลอกหลอน
ทำลายตรงไหน
คอยบ่อนทำลาย
ทำลายความคิด
ทำลายตรงไหน
จับต้องไม่ได้เป็นแค่อากาศ
ทำลายความคิด จับต้องไม่ได้เป็นแค่อากาศ
เป็นแค่ลมไม่มีอยู่จริง
เป็นแค่ลม
แต่เจ้าตัวชอบที่จะเก็บมาคิด
ไม่มี แต่เจ้าตัวชอบที่จะเก็บมาคิด
คิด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  คิดแล้วคิดอีก
คิดคิดคิด
คิดวนไปวนมาทั้งวันทั้งคืน
คิดแล้วคิดอีก คิดวนไปวนมาทั้งวันทั้งคืน
หลายๆปีเข้าก็กลายเป็นคนวิตกจริต
หลายหลายปีเข้าก็กลายเป็น
เพราะดาวมฤตยูมากุมตัวเจ้าชะตา
วิตกจริต เพราะดาวมฤตยูมากุมตัวเจ้าชะตา
คือกุมลัคนานั่นเอง
คือกุมลัคนานั่นเอง
ทำให้ งานใหม่หลังจากปิดไฟนอนคือ
ทำให้ งานใหม่หลังจากปิดไฟนอนคือ
การคิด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  จนถึงรุ่งเช้า
การคิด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 
คิดแล้วไม่เคยหาข้อสรุปได้
จนถึงรุ่งเช้า คิดแล้วไม่เคยหาข้อสรุปได้
คิดแล้วไม่เคยจบ
คิดแล้วไม่เคยจบ
แต่ขอให้ได้คิด จนกลายเป็นคน
แต่ขอให้ได้คิด
ความคิดลบ
จนกลายเป็นคน
ทัศนคติแย่
ความคิดลบ
มองโลกในแง่ร้ายเป็นคนใช้ชีวิตไม่มีความสุขไป
ทัศนคติแย่ มองโลกในแง่ร้าย เป็นคนใช้ชี ชีวิตไม่มีความสุข
ตัวยืนยันตัวสุดท้ายที่บ่งบอกว่า
ตัวยืนยันตัวสุดท้าย
มีปัญหาในเรื่องความรักแน่นอนคือ
ว่า มีปัญหาในเรื่องความรักแน่นอนคือเรือนภพ
เรือนภพคู่ครอง มีดาวเสาร์และดาวราหูสถิตอยู่
มีดาวเสาร์และดาวราหูสถิต
แถมมันยังเล็งมายังลัคนา
แถม
และเล็งดาวคู่ครองคือดาวพฤหัสด้วย
ยังลัคนา และเล็งดาวคู่ครองคือดาวพฤหัส
เรียกว่า โดนทั้งขึ้นทั้งล่อง
เรียกว่า
เข้ากฎเกณฑ์เสียในเรื่องความรัก
โดนขึ้นทั้งล่อง เข้ากฎเกณฑ์เสียในเรื่องความรัก
ตามหลักโหราศาสตร์ชัดเจน
ตามหลักโหราศาสตร์ชัดเจน
ถามว่าดวงนี้จะมีความรักครั้งใหม่ได้อีกไหม
ถามว่าดวงนี้ จะมีความรักครั้งใหม่ได้อีกไหม
ก็ต้องขอตอบว่า ได้
ก็ต้องขอตอบ
เพราะถ้า
ได้
คุณธรรมในภายในตรงกัน
เพราะถ้า คุณธรรมในภายใน
การปล่อยวางทางใจมีเท่ากัน
การปล่อยวางทางใจ
ปัญญาทางธรรมมีเท่ากัน
เท่ากัน ปัญญาทางธรรมมีเท่ากัน
ก็จะเจอคนแบบนี้อีกในอนาคต
ก็จะเจอคนแบบนี้อีกใน
หากถามว่าอีกนานไหม
หากถามว่า
คงจะตอบยาก
อีกนานไหม
เพราะมันขึ้นอยู่กับตัวเราเองที่จะเปลี่ยนนิสัยตัวเองได้หรือไม่
คงจะตอบยาก เพราะมันขึ้นอยู่กับตัวเราเอง ที่จะเปลี่ยนนิสัยตัวเองได้หรือไม่
เพราะปัญหาใหญ่อันแท้จริงคือ
เพราะปัญหาใหญ่ที่แท้จริงคือ
ดูดาวอาทิตย์คือทิฏฐิ
ดูดาวอาทิตย์คือ
ความเห็น ความคิด
ทิฏฐิ ความเห็น
ทัศนคติ ความมีตัวตนหรืออีโก้ของเรานั้น
ความคิด ทัศนคติ ความมีตัวตนหรืออีโก้ของเรานั้น
ไปในทางที่ ไม่สร้างความสัมพันธ์ที่ดี
ไปในทางที่ไม่สร้างความสัมพันธ์
แถมดาวอาทิตย์เสวยเพชฌฆาตฤกษ์
แถมดาวอาทิตย์เสวยเพชฌฆาตฤกษ์
เด็ดขาด ไม่ยอมรับความจริง
เด็ดขาด
ไม่ยอมลดทิฏฐิความมีตัวตนให้ใคร
ไม่ยอมรับความจริง ไม่ยอมลดทิฏฐิความมีตัวตนให้ใคร
ไปดูดาวจันทร์อีกดวง เสวยตรียางพิษ
ไปดูดาวจันทร์ดวง สวย
แถมจันทร์โยกราหูอยู่ในภพคู่ครอง
ตรียางพิษ แถม จันทร์โยกราหู
แสดงว่า
คู่ครอง
ใจเราไปคนละทิศละทางกับคนรัก
แสดงว่า ใจเราไปคนละทิศทางกับ
หาจุดที่ลงรอยกันพอดีได้ยาก
หาจุดที่ลงรอยกันพอดีได้ยาก
เราต้องเหนือกว่า หรือเราต้องถูกไว้ก่อนเสมอ
เราต้องเหนือกว่า หรือเราต้องถูก
แต่เมื่อซูมดูทั้งดาวทิฏฐิ
แต่เมื่อซูมดูทั้งดาวทิศ
คืออาทิตย์ ดาวจิตใจคือจันทร์
คืออาทิตย์
และดาวคู่ครองคือพฤหัสแล้ว
ดาวจิตใจคือจันทร์ และดาวคู่ครองคือพฤหัสแล้ว
ได้ตำแหน่งดีในวัยปลายของชีวิต
ได้ตำแหน่งดีในวัยปลายของชีวิต
หากจะมีความรักครั้งใหม่
หากจะมีความรักครั้งใหม่
ก็คงจะเป็นความรักในทางธรรม
ก็คงจะเป็นความรักในทางธรรม
การน้อมนำธรรมมาปฏิบัติอยู่เป็นประจำ
การน้อมนำธรรมมาปฏิบัติอยู่เป็นประจำ
มีสติ มีสมาธิ
มีสติ
มีปัญญาในการรู้เห็นตามความเป็นจริงมากขึ้น
มีสมาธิ มีปัญญาในการรู้เห็นตามความเป็นจริงมากขึ้น
มิฉะนั้นแล้ว เราจะเป็นคนจิตหลอนไปจนวันตาย
มิฉะนั้นแล้ว เราจะเป็นคนจิตหลอน
แต่ดาวได้ตำแหน่งดีในวัยปลาย
แต่ดาวได้ตำแหน่งดี
วิถีบุญบารมีเก่าคงส่งผลให้เรา
ปลาย วิถีบารมีเก่า
ได้เจอความสงบสุขในชีวิต
ส่งผลให้เรา ได้เจอความสงบสุขในชีวิต
มีสัมมาทิฏฐิ ดาวอาทิตย์
มีสัมมาทิฏฐิ
มีจิตใจที่เบิกบานดาวจันทร์
ดาวอาทิตย์ มีจิตใจที่เบิกบานดาวจันทร์
และเจอคู่ครองในทางธรรมคือดาวพฤหัส
และเจอคู่ครองในทางธรรม
หรือเจอเส้นทางการออกจากทุกข์ได้
หรือเจอเส้นทางการออกจากทุกข์ได้ใน
ในเร็ววันนั่นเอง